บทสวดบนความเพียรพระปิตาย,ยอดเศรษฐีหลวงปู่ทวดน,นางสาวนณิกาหล่อพันรหัสความเพียรหนึ่งสี่สวันครั้งที่24วันที่3เดือน12บสองสองพันอยหกส EP สค่ะบทสวดธรรมานิยามสุตังเอวามสุตังเอกังสมยังพระกวาสาวิวัตติยังวิหารติเชตวนเนอ,อนาคปิ นาทิกัสสอารามีตัตตะรคูภะควาพิกขูอามันตีสีพิกขวติพาทันตตตเตภิกขูภะควตูวปัจจสูสูงภะควาเอตะทวจะอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตต,ตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังคารานิจจติตัง ตถาคตูอภิสามพุทธติอภิสมีติอภิสามพุทธชิตตวาอภิสมีตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัตถาเปติวิวารติวิพาชติอุตตานีกรุติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิขวีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสสธาตุธรรมติทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตาถาคาตูอภิสามพุทติอภิสมีติอภิสามพุทจชิตตวะอภิสมีตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกรุติสเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขวตถาคตานังปนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตัง ตาถาคตูอภิสัมพุทธิอภิสามีติอภิสัมพุทธชิตวาาชชตวาอภิสเมชชตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวรารติวิภาช,ชติอุตตะตานีกรโรติสัพเพธรรม,มาานตตาตติอิธามาวุจาพรวาอัตตะมานาเตภพิกูพระกวาตูภา,าสีตังอภินันทุน,นติ บทสวดพัทเทการัตคาถาเปลอติตังนานาวาคมียะนัปปติกังขีอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะาทาติตามปะหีนันตังอัปปัตัญจะาอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัฐะตัฏฐาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทวะมนุภารูหีผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ห้อนแห่นคนแทนขอควรพ่อคูนาการเช่นนั้นไว้อาชาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารณาางสุวีความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮีนูสังคารันตีนะมหาเสนีนะามัจจุนาเพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีศสีนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมะตันทิตังเวพัเทการตโตติสันโตอาจิตคเตวิมุนิมุนีผู้สหบย่อมกล่าว้ี่ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียยคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจวาวคณะแปล สัพเพสังขาราริจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนเอวัสดสังมายามาริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นเทมรณะปริโยสานางมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิจจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังมีนิจจตังความตายของเราเป็นของเที่ยง ว่าตะควรที่จะสังเวชอายังกายอยู่อจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาปีตะวิญญาณูขันปรสาสจากวิญญาณชุทตโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนนทัพปัตวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถฐานหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปเทวยะธรรม,มิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุป,ปาปัชชิตวานิรุชชะชันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูป,ปัสมูสุขโขความเข้าไปตรงระหับสังหารทั้งหลายเป็นถูกอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารินมารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กําลังตายอยู่มารินสูจามาริสสรีที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาถีวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติมเอตถะยสังสยูความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บทสวดเมตตายังกินจิตยังกินกิ่กุสลังกามังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญานุอนุโมทันตุสุนันตุโพนะโตเยเทวังอัศมิงฐานีอธิกตาธีคายุกาศทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสุขาปมุญญาจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญญาจันตุสัพเพยาอาาติกาสุกิตาโหนตุ ทุกขาปรมัญญาจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพปตาสุกิตาโหณตุทุกขาปรมัญญาจันตุสัพเพอาจารยุปัจชายะสุกิตาโหณตุทุกขาปรมัญญาจันตุสัพเพนัตตาสุกิตาโหณตุทุกขาปรมัญญาจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหณตุทุกขาปรมัญญาจันตุสัพเพสามานิตติมังสมิจันตุโอม บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิพสัตโตอาคันธิบายะอิติภะควานโมโพธิสัตโตอาคันธิมายะอิติภะควะนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควาปัติทานาคาถายาเทวตาสันต,ติวิหารวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานเยนะภาวันตุปูชิตาโสตถิงกรุณเตทวิหารมัะเล เีราจามัจจานวากาจะพิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุป,ปาสกาคามาจากเทสานิคมาจากอิสราสัปานาภูตาสุกิตาพวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันธาสัมภาวาสังเสริชาตาอัทโวปะปาติกานิยานิกังสัมมวรังปฏิจติสเพปีทุกขัสสะการุณตูสังขยังทาตูจีรังสตังธรมโมธรมมัทธาจะุคลา สังโฆโหตุสมัคววะอัฏฐายะจาหิตายะจะอัมพรักตุสัทสัรรมโมสัมเพปิธรรมะจาริโนุตตติงสัมปาปูเนยะยามะธรรม,มีอริยปะทเวทิเตปสัสสนนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังปวิชัโตกาเลเทโวปวัสตุุุตติภาวยะสัตานังสมมิสมิทังนีตุมีท่านิง มาตาพิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนราชาโนปชังรักขันตุสัพพตาเทวตาอุยญาตชนะคาถาบททรงเทวดาทุกขปัตตาจจนิจทุกขาพยาปตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาเตวะตาจะอมิเหหิสัมภะตังปุญญาสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสัพติสิทธิยาธานังธัตุตุสัธยะสีลังรักขันตุสัพพธาภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุธีหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธรรม,มานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุงขลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังสัเพพุทธาบาลปัตตาปัจปเจกนันจะยังพลังอรหันตานาันจะตีเชนะรักขันรักขังพันธมิสพรพพบสสัเพพุทธาบาลปัตตาปัจเกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะตีชีนะรักขังพันธมิตรสัพพสูสัพเพพุทธาปรลปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะรักขังพันธมิสัพพสูสัพเพพุทธาปรลปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะรักขังพันธมิสัพพสูสัพเพพุทธาปรลปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะรักขังพันธมิสัพพสูสัพเพพุทธาปรลปตาปจิกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะตีเชนะารักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะารักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะารักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะารักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้สวดสัตยายพุทธมนต์นี้ข้าพระเจ้านางสาววนิกาหลอพันขอน้อมกล้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลเดชพระเดชสมเด็จพระนางเจ้าสศริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จส,สู่สวรรค์าลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้าให้แก็งแกล่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายท้ง อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได,ได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคําว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีเก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาละนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมสงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิงอมูลเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและพทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกป,ประการเทินบทสวดความเบียนพระพิตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด EP สองจบค่ะ